นายแกกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะร้านเนี่ยอาหารอร่อยเยอะแยะเลย
ขอบคุณมากครับพี่ ตั้งแต่ผมลงจากดอยมาก็มีพี่เนี่ยนะครับที่ดีกับผมที่สุด
พูดอะไรแบบนั้นคนบ้านเดียวกันน่ะ
แหมพี่ ถ้าไม่ได้พี่ผมก็คงไม่มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในเมืองนะครับ ว่าแต่ใบสมัครของพี่เป็นไงครับของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่พี่
ของพี่ก็กรอกเสร็จละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่รับสายแป๊บหนึ่งนะ
โอเคได้พี่
เดี๋ยวสั่งเลยนะ
ได้ครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ใช่คนที่ติดต่อมาสมัครงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
พอดีมีตำแหน่งว่างแค่ตำแหน่งเดียว รับได้แค่คนเดียวนะคะ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ เต็มที่นะนาย
เอาพี่มากินด้วยกัน
โอ้อะไรอย่างไรวะ ไปเช็คบิลเลยไป จะได้ไปสมัครงานเนาะ
ได้เลยพี่
เช็คบิลเลยครับ
1,000
อะไรนะพี่1,000ผมสั่งกับข้าวแค่ไม่กี่อย่างนี้นะพี่ทำไมคิดแพงจังอะพี่หูฉลามผมก็ไม่ได้สั่งกุ้งมังกรก็ไม่มีอันนี้มันปล้นกันชัดๆนี่หว่า
นี่มันร้านฉัน ฉันพอใจจะเก็บราคานี้ มีปัญหาไหม
พี่เกี้ยวผมจะกลัวพี่ไหม ฮะ
เจนปัง
ครับเจ๊
ไอ้เจมส์ถ้าวันนี้มันไม่จ่ายอย่าให้มันออกจากร้านนี้ รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
รู้ครับ สวยแล้วกูทำไงดีวะ นั่นดิพี่ คนละเท่าไหร่ครับ
คนละพัน
ฮะ คนละพันเลยเหรอพี่ แสดงว่า2,000ดีวะ
พี่ผมก็ไม่มีอ่ะ
พี่เดี๋ยวผมมีแค่1,000นะพี่
จ่ายมาก่อน อีกคนนึงไว้ล้างจานแล้วกัน
ไหนยังมาล้างจานด้วย
น้อง เธอสองคนรู้จักกันมานานหรือยัง เขาไว้ใจได้ขนาดไหน
สวัสดีครับ กูเอาไงดีกับไอ้หน้าโง่นั่นดีวะ ก็หลอกมันลงมาจากดอยแล้ว ไม่พามันไปไม่ได้ พามันไป ตังกูก็เหลืออยู่แค่1,000เดียว ที่สำคัญ งานนี้ยังไงก็ต้องเป็นของกูเว้ย เดี๋ยวทิ้งมันที่ปั๊มเลยดีกว่า
น้องเอ้ยโลกแห่งความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่น้องคิด ถ้าจะเดินทางออกมาหางานกับใครอ่ะระมัดระวังตัวเองด้วยดูดีๆสมัยเนี้ยแม้แต่พี่น้องสายเลือดเดียวกันมันยังหลอกกันได้เลย นับภาษาอะไรกันน้องอ่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไว้ใจใครเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครหรอกเชื่อพี่ บนดอยที่หนูอยู่มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายลองกลับไปตั้งสติค่อยๆหาดูซิว่าอะไรที่ออกมาขายได้บ้างอะไรที่สามารถทำเป็นแบรนด์ของตัวเองได้บ้างแบบนั้นมันจะยั่งยืนกว่า อันนี้พี่ให้เป็นค่าเดินทางกลับบ้าน
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ ถ้าวันนี้ผมไม่เจอคนดีๆแบบพี่ป่านนี้ผมก็คงโดนหลอกแล้วก็โดนทิ้งแน่ๆเลย ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าคนบ้านเดียวกันกับผมจะทำกับผมได้ขนาดนี้ โลกนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลยจริงๆครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ